พ่อลูกเขาทำอะไรกันคะ
สวัสดีครับพ่อช่วยหน่อยทำไม่เป็นมันมา
สวัสดีค่ะแม่ลูก
สวัสดีค่ะ
ไดร์ผมให้พ่อช่วยหน่อยทำไม่เป็นมันมาเอาดังหัวใหม่หน่อยนะคะ
เอาดูดผมก่อนไปได้ใด
คนจีนเขาเอาส้อมมาบิดเหมือนเส้นแล้วก็เอาเป่าผม
ใคร
คนจีนเขาเอาส้อมมาทำเหมือนเส้นอ่ะหมุนหมุนหมุนแล้วก็เอาทอแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่เราไม่ทำเราทำไม่เป็น เดี๋ยวมันจะดูดหนังเส้นผมเราออกก็หก
ขอพ่อยังไงวะ
จะเอาอะไร
เอาหวี
เอาหวีเราไปไหนลูก
เดี๋ยวเอาขอพ่อยังไงวะ
สาวยโส
เรามีหวีนะ
ธรใจหำมอน
หวีหางหมู
จริงเหรอแม่
หวีขนหมูป่าไง
เขาทำได้ไงเราต้องใช้บีตัวเอง
เอ้าหวีเราไปไหนอ่ะ มันอยู่ในนี้นะตอนนั้น
อะ
เจ็บก็อดทนทำไมทำเองไม่เป็นอ่ะ
เจทำไม่เก่งจ้า
ก็ลองหัดทำเอา เวลาพ่อไม่อยู่ใครทำให้
ไม่ยุ้ยจ้ะ
ฮะ
ไม่ยุ้ยจ้ะ
เวลาไม่ไม่อยู่ใครทำให้
คูเตอร์จ้ะ
เวลาคุณเตอไม่อยู่เราจะอยู่บ้านอ่ะใครทำให้เอา
อะไรนะจ๊ะ
เวลาอยู่บ้านไม่มีคนทำให้ใครทำให้
ทำเองจ้ะ
เออ นั่นแหละครับ เออทำเป็นอ่ะเราจะช่วยใช้ให้พ่อล่ะ
แกมเป่าไม่แกมเป่าไม่ทั่ว แล้วมันก็เปียกมันไม่อันนี้
อืมแต่มันเจ้าใส่หัว
บ่มีว่ามานี่สิบ่มีแม่ เพราะว่าตัวติดแม่ตลอด ร้อนเหรอ
อ้าอยู่นะจ๊ะ
อัปปีซาลอน ได้แล้ว
พ่อลูกพี่น้องเขาทำอะไรกันเนาะคู่นี้
จับดูพอใจยัง
พอใจแล้วจ้ะ ขอบคุณจ้ะ
เสร็จแล้วครับ
อืมอุ้ยพอต้อมทำอีกแล้วแม่ โอ้
จอมกวนบ่แล้วไงบ่นอนไงพ่อสินอนก็รับปากอาปากซะว่าเท่าไหร่สดสุนทรอยู่บ่เห็นแม่ทำไหมเนี่ย
ไม่ได้สระผมค่ะ
แสงตะเวนจ้า
คนสวยเขาไม่สระผมกันเนาะ
คนสวยเขาสระผมจ้ะ
อะไรก็ไม่ใส่เหมือนกันแค่น้ำรถผมไม่เฉยกูเตอร์จะไปหอมไฟวะเนี่ย
ไปอยู่แต่ว่าไม่ต้องเรามาละเอออาบน้ำไปฉี่เลยแต่ว่าอยู่ฝาก
คุณต้อมพากันไปซื้อข้าวก่อนได้ไหม
ก็แวะเซเว่นหน้าหมู่บ้านเรามันมีข้าวอยู่
ก็นั่นแหละ ข้าวไข่ข้นอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปก็รีบไป
จำหิวข้าวแล้ว
พันอยากกินข้าวไข่คนพี่น้อง
นัด นัด
ตื่นขึ้นก็หิวเราได้อลูก
นัดบ่ายโมงแล้วเนี่ย
จ้า
ตื่นสามตื่นสี่โมงก็หิวสี่โมงตื่นสามโมงก็หิวสามโมงตื่นเที่ยง
ตอนเนี้ย นัดเขาอีก
หิวมาก
ก็หิวเที่ยง
ไปวันนี้เรานักร้องเพราะว่าเป็นนักร้อง
เฮ้ยจริงเหรออ่ะ
อะไร
ต้อมเป็นนักร้อง
เอานักหนู
พ่อต้อมหมายถึงหนูไง
อ๋อเหรอเขาต้อมบอกให้เขาต้อมเขาจะเป็นนักร้อง
หนูเป็นนักร้อง หนูก็ไปรถนักร้องพ่อต้อมบอก สาวยโสธร
วันเมื่อวานพ่อก็ไปใส่ใส่เสียง
พ่อลูกเขาทำอะไรกันคะ
สวัสดีครับพ่อช่วยหน่อยทำไม่เป็นเป็นป่ะ
สวัสดีค่ะแม่ลูก
สวัสดีค่ะ
ไดผมให้พ่อช่วยหน่อยครับไม่เป็นป่ะไปดังหัวใหม่หน่อยนะคะ
เอาดูดผมก็ไปได้ใด
คนจีนเขาเอาส้อมมาบิดเหมือนเส้นแล้วก็เอาปอกผมมัน
ใคร
คนจีนเขาเอาส้อมมาทำเหมือนเส้นอ่ะหมุนหมุนหมุนแล้วก็เอาห่อแป๊บเดียวก็เสร็จแต่เราไม่ทำเราทำไม่กิน เดี๋ยวมันจะดูดหนังเส้นผมเราเอาก็
ติดหัวพ่อไปไหนวะ
เจ้าอะไร
อุ้ย
เอาหวีเราไปไหนลูก
เดี๋ยวเอาหัวพ่อไปไหนวะ
สาวยโส
เรามีหวีนะ
ธรใจหำงอน
หวีหางหมู
จริงเหรอแม่
หวีขนหมูป่าไง
เขาทำได้ไงเราต้องใช้บีตัวเอง
เอาหวีเราไปไหนอ่ะ มันอยู่ในนี้นะตอนนั้น
อะ
เจ็บก็อดทนทำไมทำเองไม่เป็นอ่ะ
เจทำไม่เก่งจ้า
ก็ลองหัดทำเอา เวลาพ่อไม่อยู่ใครทำให้
ไม่ยุ้ยจ้ะ
ฮะ
ไม่ยุ้ยจ้ะ
เวลาไม่ไม่อยู่ใครทำให้
คูเตอร์จ้ะ
เวลาคุณเตอไม่อยู่เราจะอยู่บ้านอ่ะใครทำให้เอา
อะไรนะจ๊ะ
เวลาอยู่บ้านไม่มีคนทำให้ใครทำให้
ทำเองจ้ะ
เออ นั่นแหละครับเองทำเป็นอ่ะเราจะใช้ให้พ่อล่ะ
แกมเป่าไม่แกมเป่าไม่ทั่ว แล้วมันก็เปียกมันไม่อันนี้
อืม แต่มันเจ้าใส่หัว
บ่มีว่ามานี่สิบ่มีแม่ เพราะว่าตัวติดแม่ตลอด ร้อนเหรอ
อ้าอยู่นะจ๊ะ
อัปปีซาลอน ได้แล้ว
พ่อลูกพี่น้องเขาทำอะไรกันเนาะคู่นี้
จับดูพอใจยัง
พอใจแล้วจ้ะ ขอบคุณจ้ะ
เสร็จแล้วนะครับ
อืมอุ้ยพอต้มทำอีกแล้วแม่ โอ้
จอมกวนบ่แล้วไงบ่นอนไงพ่อสินอนก็รับปากอาปากซะว่าเท่าไหร่สดสุนทรอยู่บ่เห็นแม่ทำไหมเนี่ย
ไม่ได้สระผมค่ะ
แสงตะเวนจ้า
คนสวยเขาไม่สระผมกันเนาะ
คนสวยเขาสระผมจ้ะ
อะไรก็ไม่ใส่เหมือนกันแค่น้ำรถผมไม่เฉยกูเตือนจะไปของไฟวะเนี่ย
ไปอยู่แต่ว่ามีต้องลงมาลักอันอาบน้ำอันขี้นะครับแต่ว่าอยู่ฝาก
พ่อต้อมพากันไปซื้อข้าวก่อนได้ไหม
ก็แวะเซเว่นหน้าหมู่บ้านเรามันมีข้าวอยู่
ก็นั่นแหละ ข้าวไข่ข้นอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปก็รีบไป
จำหิวข้าวแล้ว
คันอยากกินข้าวไข่คนพี่น้อง
นับ นับ
ตื่นขึ้นก็หิวแล้วเด้อลูก
ไปบ่ายโมงแล้วเนี่ย
จ้า
ตื่นสามตื่นสี่โมงก็หิวสี่โมง
ตอนเนี้ย ไปเขาอีก
ตื่นสามโมงก็หิวสามโมง ตื่นเที่ยงก็หิวเที่ยง
หิวมาก
ไปวันนี้เรานักร้อง เพราะว่าเป็นนักร้อง
เฮ้ยจริงแล้วอ่ะ
อะไร
ต้อมเป็นนักร้อง
เอา
พ่อต้อมหมายถึงหนูไง
หนู
อ๋อเหรอพ่อต้อมบอกให้พ่อต้อมเขาจะเป็นนักร้อง
หนูเป็นนักร้อง หนูก็ไปรถนักร้องพ่อต้อมบอก สาวยโสธร
วันเมื่อวานพ่อก็ไปใส่ใส่เสียง.